ดวงรายเดือนของเดือนกันยายนของชาวราศีตุลนะคะ เรามาดูในเรื่องของการงาน การเงิน ความรักและสุขภาพกันค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ยิ้มนะคะ เป็นเจ้าของเพจ SriharatPayakorn ค่ะ วันนี้เราจะมาดูดวงรายเดือนของเดือนกันยายนของชาวราศีตุลนะคะ ก่อนอื่นมาดูในเรื่องของการงานกันก่อนเลยค่ะสำหรับการงานชาวราศีตุลถือว่าโดดเด่นมากๆเลยนะคะ มีโอกาสดีๆนะคะ จากผู้หญิงหรือผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงหยิบยื่นมาให้นะคะ หรือการทำงานกับผู้หญิงในการทำงานเป็นทีมถือว่าดีมากๆเลยนะคะ แล้วคุณจะเป็นที่โดดเด่นเป็นที่ต้องการของทีมหรือหมู่คณะหรือการทำงานของคุณถือว่าเป็นเวลาที่ดีที่คุณจะได้แสดงความสามารถของคุณนะคะ แต่ว่าไอ้การที่พอเราได้ทำเยอะๆหรือโปรเจกต์ที่เรารับมามากๆนะคะ ที่เราต้องทำหรือบางครั้งมันอาจจะเป็นหน้าที่การงานเขาเรียกว่าความรับผิดชอบของคนอื่น ก็จะถูกเทมาที่คุณ เพราะว่าความสามารถของคุณโดดเด่นมากเกินไปเท่านั้นนั่นเองนะคะ แต่ว่าถามว่ามันดีไหมมันดีค่ะ และคุณก็สามารถทำได้ค่ะ มันเป็นเหมือนช่วงเวลาของการที่จะพิสูจน์ตัวของคุณเองด้วยนะคะ ในช่วงนี้ถือว่าการงานของคุณโดดเด่นมากๆ เพียงแต่ในช่วงปลายเดือนนะคะ ที่จะทำให้คุณรู้สึกว่า พี่ยิ้ม หนูพอแล้วดีกว่า หนูเลิกดีกว่าไหม มันเหมือนกับมันเหนื่อยแล้วกับการที่จะต้องทำงานแล้วก็ทุ่มเทมากๆอะค่ะ แล้วก็ความสำเร็จที่มันเห็นผลมา มันไม่ได้หอมหวานเหมือนที่เราคิดไว้ตอนแรก หมายความว่ายังไงรู้ไหมคะ หมายความว่าบางครั้งการทำงานของเรานะคะ ที่ทำเสร็จไปแล้วอะค่ะ คนอื่นอาจจะมาเหมือนกับเรียกว่า take credit ไป แล้วก็ไม่ค่อยได้ให้ว่าคุณอะเป็นคนทำหรือคุณมีส่วนร่วมมากที่สุด คุณก็เลยรู้สึกเฟลนิดนึงนะคะ แต่ไม่เป็นไรหรอกค่ะ สิ่งที่คุณได้เลยอะคือความเชี่ยวชาญและชำนาญในงานที่คุณได้เริ่มทำหรือโปรเจกต์นั้นๆนะคะ เวลาที่ใครอยากจะทำหรือต้องทำแบบเดิมแบบเดียวกับคุณนะคะ เขาก็จะรู้สึกว่าเอ้ยคุณต้องมาหาคุณหรือมาขอความรู้ มาขอคำปรึกษาจากคุณนะคะ เลยทำให้มันก็อย่างน้อยอ่ะ คุณก็จงภูมิใจไปเถอะว่างานที่คุณทำมันเป็นไปในทางที่ดีแน่นอนค่ะ แต่ว่าการเงินล่ะคะ การเงินของชาวราศีตุลพิมพ์บอกเลยค่ะ ช่วงนี้อึดอัดหนักมากค่ะ มันมีเหตุการณ์หรือมันมีสถานการณ์ที่ทำให้คุณต้องใช้เงิน เขาเรียกว่าเอาเงินเก็บที่คุณมีอะค่ะเอามาใช้นะคะหรือบางครั้งมันอาจจะทำให้เราต้องใช้จ่ายเกินตัวเลยทำให้เกิดหนี้สินเกิดขึ้นได้แล้วก็พิมพ์บอกเลยค่ะถ้ามีใครมายืมตังค์แล้วเราร้องขออยู่หมายความว่ากำลังจะไปทวงคืนนะคะ ช้าก่อนนะคะเพราะว่าช่วงนี้อาจจะยังไม่ได้เงินคืนนะคะและอาจจะทำให้คุณเสียเพื่อนหรือเขาเรียกว่า เสียความรู้สึกจากการที่เราไปทวงเงินของเราเองด้วยนะจ๊ะแล้วก็ เกณฑ์ลูกหนี้หนีไป หรือคุณอาจจะเป็นคุณเองนั่นแหละที่เป็นลูกหนี้เขาแล้วหนีไปนะคะมีแค่2กรณีนะคะสามารถสลับกันได้เนาะในสถานการณ์นี้ถ้าถามว่าการเงินดีไหมพิมพ์บอกเลยให้อดทนไปหน่อยนึงค่ะเดี๋ยวช่วงปลายเดือนเงินเดือนออกหรือช่วงปลายเดือนอะมันจะมีสิ่งดีๆที่ทำให้คุณหลุดพ้นหรือว่ารอดพ้นจากสถานการณ์ความอึดอัดอันนี้ไปได้นะคะสำหรับเรื่องของการเงิน ถามว่าหนักไหมอะมันก็หนักแหละแต่ว่าถามว่าคุณเอาตัวรอดได้ไหมพิมพ์ก็ยังคิดว่ายังเอาตัวรอดได้อยู่ แต่ว่าข้อเสียทางด้านการเงินของคุณมีอยู่นิดนึงก็คือเวลาที่เราเดือดร้อนนะคะเราพึ่งพาใครไม่ได้เลยหรือเวลาที่เราจะไปขอความช่วยเหลือจากใครอ่ะเราจะได้รับความเขาอาจจะช่วยแหละแต่คำพูดที่เขาพูดออกมามันจะทำร้ายจิตใจคุณได้นะคะแต่ถ้าเพื่อการเอาตัวรอดพี่ยิ้มคิดว่า อดทนไปค่ะช่างมันเถอะแล้วก็คิดซะว่าวันหนึ่งจะเป็นวันของเรานะคะ มาดูในเรื่องของความรักคนโสดกันบ้างค่ะคนโสดช่วงนี้สวยหล่อดูดีดูดึงดูดมากๆเลยนะคะมีคนเข้ามาเยอะมากเลยค่ะแต่การที่มีคนเข้ามาหาคุณนั้นน่ะมันทำให้คุณรู้สึกแบบ พี่หนูคิดมากนะเอาจริงๆเรื่องไม่ถูกอะแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าคนที่เข้ามาเป็นยังไงนะคะซึ่งมันมีหลายคนไปใช่ปะ <laughs> แบ่งมาให้พี่ยิ้มสักคนสินะเพราะว่าชาวราศีตุลด้วยความที่ช่วงนี้เสน่ห์แรงค่ะเป็นช่วงเวลาของการดึงดูดเนาะไม่ว่าเราจะทำอะไรนะคะก็รู้สึกว่าเรามีเสน่ห์มากขึ้นทีเนี้ยคนที่เข้ามามันเป็นคนละไทป์กับที่คุณชอบคนละแบบกับที่คุณต้องการเลยทีเดียวคนนี้เขาอาจจะมาแบบ นิ่งๆจู่โจมอ่ะจู่โจมแบบอื่นๆน่ะซึ่งคุณไม่ชอบคุณต้องการความโรแมนติกคุณต้องการการดูแลแบบดีเลยทำให้รู้สึกว่า โหยเปลี่ยนได้ไหมอะพี่ไอคนที่เราอยากให้มันมาดูแลเราอย่างดีอ่ะมันเสือกไม่มาไง <laughs> มันก็เลยแบบทำให้เรารู้สึกกระวนกระวายใจ พิมพ์บอกก่อนนะว่าการรออย่างเดียวก็ไม่ใช่สิ่งที่ดีเสมอไปบางครั้งเราสามารถที่จะเป็นฝ่ายที่จะไป เขาเรียกว่ายื่นความสัมพันธ์หยอดเข้าไปบ้างลองดูซิว่าไอ้คนที่เราชอบอ่ะไอ้คนที่มาชอบเราอ่ะมันไม่ถูกสเปคเราใช่ปะแล้วคนที่เราไปชอบเขานั้นน่ะเขาชอบเราหรือเปล่า ถ้าเขาไม่ชอบเราเราลองทำให้เขาเห็นไหมว่าเราอ่ะสนใจเขานะอาจจะแบบมองตาสบตากันมากขึ้นจ้องตากันแบบเอ้ยวันนี้มีขนมมาฝากนู่นนี่นั่นคือเอาแบบเนียนๆนะคะทุกคนแล้วก็อย่าไปคิดเยอะคิดมากค่ะแล้วก็อย่าพยายามเลือกแบบที่ก็มันไม่มีใครเข้ามาเลยเอาคนนี้ค่ะแล้วมันจะมีปัญหาต่อไปในอนาคตได้นะจ๊ะ โอเคเรามาดูในเรื่องของคนมีคู่แล้วบ้างดีกว่าโอ้ยราศีตุลพี่ยิ้มคิดว่าหนักมากๆเลยนะสำหรับชาวราศีตุลของคนมีคู่แล้ว หนึ่งเลยค่ะมัน ครอบครัวมันร้อนน่ะครอบครัวช่วงนี้ความสัมพันธ์ช่วงนี้มันร้อนเป็นไฟเลยอะถูกไหมคะมันมีแต่ความอยากเอาชนะกันค่ะมันมีแต่ความรู้สึกที่ เราจะทำยังไงให้คนอีกคนนึงเจ็บช้ำเหมือนที่เขาทำเราเจ็บอะพี่ยิ้มก็เขาชอบพูดเขาไม่สนใจหนูอะหนูก็เลยอยากจะทำให้เขาแบบยิ่งเจ็บเหมือนที่เราเจ็บแต่ว่า มันไม่มีอะไรดีขึ้นเลยนะคะมันไม่มีอะไรที่จะทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นได้เลยสิ่งที่ทำได้อะตอนนี้มันอยู่ในสภาวะที่ทะเลาะกันที่เอาแต่อารมณ์สาดใส่เข้ากันลองหยุดพักดูค่ะพี่ไม่ได้ให้หยุดความสัมพันธ์ไม่ได้ให้เลิกกันนะคะหยุดอารมณ์ของคุณเองคุณจะแก้อารมณ์เขาไม่ได้ค่ะสิ่งที่คุณแก้ได้ก็คือตัวคุณเองถูกไหมคะหนึ่งคือลองปรับให้เขาเห็นก่อนว่าเราถอยแล้วนะเราหยุดแล้วนะเราพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ๆแล้วนะเพราะว่ามันมีไพ่ของการที่กลับไปเป็นเด็กอีกครั้งกลับไปเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆอีกครั้งหนึ่ง คือทำให้ความสัมพันธ์เดิมๆอะค่ะเป็นความสัมพันธ์ที่มันเป็นความสัมพันธ์ใหม่มีความสุขมันมีการใส่ใจกันมากขึ้นเริ่มจากการทำแบบนั้นก่อนค่ะสกัดอารมณ์ร้อนของคุณให้ได้ค่ะเวลาคุณจะวีดวีดวีดนะคะคุณกัดลิ้นตัวเองเลยค่ะกัดกึก อ๋อ โอเคพี่เตือนไว้ว่าเราอย่าสาดใส่อารมณ์ใส่กันนะแต่ถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่ work แล้วอะแล้วเราอยากจะแบบ จบทุกปัญหาพิมพ์หนูพอแล้วหนูอยากจะทำให้มันเจ็บเอาค่ะ อ่ะเราได้เจ็บทั้งเขาและเราแน่นอนค่ะแต่ถามว่ามันมีอะไรดีไหมถ้าอยากจะเลิกกันจริงๆอะค่ะคุยกันดีๆค่ะคุณอาจจะได้เพื่อนดีๆยังคงอยู่ก็ได้นะคะ โอเค พูดกันมาหลายเรื่องแล้วสุดท้ายแล้วเราจะอยู่ที่เรื่องของสุขภาพสุขภาพช่วงนี้พิมพ์คิดว่า ชาวราศีตุลนะ มีปัญหาเรื่องตั้งแต่เอวลงไปค่ะ มีปัญหาเรื่องข้อเข่า มีปัญหาเรื่องน่อง เรื่องการเป็นตะคริว ปวดขา ชาขา อันเนี้ยเริ่มมาแล้วนะคะ เพราะว่ามันเกิดจากการที่เรานั่งทำงานนานๆค่ะ แล้วมันเหมือนกับทุกอย่างอะเราชินหมดแล้ว มันอาจจะปวดหลังจนเราชินแล้ว แต่ตอนนี้มันเริ่มลามไปที่ขาแล้วค่ะทุกคนนะ อย่าปล่อยให้มันเป็นเยอะนะ เพราะว่าพิมพ์ซีเรียสนิดนึงนะคะ สุขภาพของชาวราศีตุลเกิดจากการทำงานหนักค่ะ เกิดจากการนั่งนานค่ะ แล้วมันจะทำให้คุณรู้สึกว่าตอนกลางคืนนะคะ นอนแล้วเป็นตะคริว อะไรแบบนี้ เกิดจากการที่เราไม่ได้ ยืดเหยียดนะคะ เหยียด โอ้ตายแล้วลิ้นพันจ้ะทุกคน เนาะ ลองออกกำลังกายดูบ้างนะคะ แล้วคุณจะเห็นว่าไอ้ปัญหาที่คุณพบเจอนั้นน่ะ มันเป็นไปในทางที่แบบโอเคว่ะ เชื่อพิมพ์ตั้งแต่แรกก็ดีแล้วใช่ไหม เรามาดูไพ่แนะนำกันบ้างดีกว่าค่ะ ไพ่แนะนำในเดือนกันยายนนี้พิมพ์บอกเลยค่ะ ว่า ในเรื่องของการงานมันดีอยู่แล้วใช่ไหมคะ คุณสามารถที่จะหาเงินเพิ่มจากการทำงานหรือความเชี่ยวชาญของคุณได้นะคะ ลองหาอะไรทำให้มันมีเงินเข้ามานะคะ เพราะว่าพิมพ์คิดว่า เดือนนี้เขาเตือนว่าคุณจะต้องพยายามมากขึ้น เพราะว่ามันจะมีปัญหาเรื่องการเงินแน่นอนค่ะ พอมันมีปัญหาเรื่องการเงินเข้ามา สิ่งที่คุณจะแก้ไขได้ก็คือคุณต้องทำงานที่มันเพิ่มมากขึ้น ลองหยิบจับอะไรที่มันอยู่รอบตัวคุณแล้วสามารถที่จะทำให้มันเป็นงาน ในอนาคตของคุณได้นะคะทำควบคู่ไปกับงานประจำของคุณนั่นแหละค่ะ แล้วก็ในช่วงนี้เดินทางให้ระมัดระวังด้วยนะคะ เพราะว่าเกณฑ์การเดินทางเยอะค่ะ อาจจะไปเที่ยวด้วยเนาะ อย่างที่บอกว่าเราอะค่ะ เหมือนกับต้องเป็นช่วงของการที่จะ balance ตัวเองทั้งหมดเลยนะคะ ก็เริ่มจากการ1คือหาอะไรทำเพิ่ม หาอะไรทำเสริม เพื่อให้ได้เงินไปท่องเที่ยวนะคะ พอไปท่องเที่ยวก็ให้ระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุ แล้วก็เรื่องของรถราด้วยนะคะ ดูแลรักษาเขาให้ดีนะคะ เพราะว่าไพ่ที่ขึ้นมานี่เกี่ยวข้องกับรถกับราเยอะมากพอสมควรนะคะ ยานพาหนะที่เราใช้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์รถยนต์ของเรานะคะ ดูเรื่องของการเติมน้ำหม้อน้ำอะไรให้ดีด้วยนะคะ เช็คสภาพรถด้วยเนาะ แล้วก็ในช่วงนี้ในช่วงเดือนกันยานี้ ไพ่ก็แนะนำว่าเราลองปรับ energy ของเราให้มันมีความสดชื่นสดใสนะคะ ไปเจอผู้คนคนเก่าๆในชีวิตเพื่อนเก่านะ ตั้งแต่สมัยอนุบาลอะไรแบบเนี้ยลองนัดเจอกันบ้างดูนะคะ พอเราไปเจอกันแล้วอ่ะมันจะรู้สึกว่าเอ้ยมันปรับ energy มันเปลี่ยนไปหมดเลย มันทำให้ชีวิตของคุณในเดือนกันยายนนี้ก้าวต่อไปได้อย่างสวยงามค่ะ โอเคค่ะ อย่าลืมกดติดตามให้พิมพ์ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย